ครับ สวัสดีครับ วันนี้พฤหัสที่ สิบหก นะฮะ อันนี้จะสองทุ่มนะครับ มาดูนี้หุ้นเซ็ตดีเลยนะ บวก ใช้ได้นะครับ โมเมนตัม พรุ่งนี้อาจจะมีต่อนิดแล้วกัน แต่มันจะชนแนวต้านเท่าไหร่ อีกสัก หนึ่งห้าแปดสอง ใช่ไหมฮะ ถึงไฮเดิมอ่ะ อันนี้จำไม่ได้นะ มาดู ถ้าชนอันนั้นก็มาดูอีกทีแล้วกันว่าเซ็ตจะไปยังไงนะครับ เออไม่รู้นะ ฝรั่งซื้อหรือขายนะวันนี้ วันนี้ volume ใช้ได้เลย เออมาดู JAS กันตัวใหญ่มี GULF มี MTX จะมีหลายตัวนะที่แบบจะเลือกมา laggard แล้วกัน วันนี้ดู JAS นะครับ อย่างที่ประมาณที่บอกนะ แนวรับเขาอะ อยู่ที่ สามสองหก นะ ที่เป็น แนวรับ ที่ก็แข็งแกร่งนะพอดีเนี่ยลงมาวันนี้ชนปุ๊บเด้ง เออมันจะเรียกว่าเด้งไม่ได้นะบางผมมันก็เป็นสามสามศูนย์อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเด้งนะผมว่า ชนแล้วหยุดแล้วกัน เออถ้ามันชนปุ๊บแล้วไปสามสี่ศูนย์เนี่ยเรียกว่าเด้ง คราวนี้ มีคนถามว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันหยุดหรือยัง อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะ แต่ที่ผมบอกไปว่าเมื่อวานน่ะเออ คือมันจะมีกรณีอย่างนี้แล้วกัน คือมันมีสองกรณีนะ คนที่จะมารอช้อน ครั้งแรกเนี่ยครับ อย่างคือ อย่างคนที่เล่นมาเนี่ย ก็เล่นมาตั้งแต่กองนี้นึกออกไหมครับ แล้วไปขายอย่างเงี้ย มันก็ได้กำไรไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วจะคือจะมาซื้อตรงนี้ซื้อตรงไหนมันก็ ก็ถือว่าถ้าเรา เอากำไรส่วนเก่ามาคิดด้วยนะ ก็มันก็คงไม่ขาดทุนหรอกนึกออกไหมครับ มันจะได้เปรียบกว่าคนที่จะมาเล่นตอนนี้ ถ้าคนคือก้อนแรกมันได้กำไรแล้วจะมาเสี่ยง ผมว่ารอดูอีกหน่อยแล้วกัน อย่างวันนี้นะ ลงมาเนี่ย ผมก็ที่อย่างเมื่อวานที่บอกเนี่ยผมก็ปิด เหลืออยู่ติ่งหนึ่งอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ติ่งหรอกก็เยอะเหมือนกันนะ ในฟิวเจอร์ก็ปิดไป ก็ได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าพลาด แล้วมันเพิ่งมาลงตอนบ่ายไง แล้วผมพอปิดเสร็จผมก็ คันไม้คันมือก็ ไป จิ้มนิดนึง หยอดๆไปใน สามสี่สอง เออ แล้วมันก็ลงเลขเลขหนึ่งลงลงก็ไม่ได้สนใจอะไร อันนี้ก็หยอดไปนิดเดียวอะ ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมายอะไร นิดเดียว อันนี้ อ่า อย่างที่บอกนะครับ ผมจะมาซื้อที่เมื่อวานที่บอกว่า สามสองหก มันก็ลงมาจริงๆนะ อันนี้ เราก็ไม่รู้มันจะลงมา ผมตั้งที่ สามสองแปด นะ ตั้งแต่ อ่า บ่ายๆแหละ ตอนนั้นยังไม่มีท่าทีว่าจะลงนะ ผมก็ตั้งไว้ได้เล่น ก็โอเคได้ก็ได้ ก็เอาพอมาเปิดดูเอามันได้จริงเว้ย จริงตั้ง สามสองหก ผมก็คิดว่าน่าจะได้นะ แต่ผมว่าหลักการในการตั้งคุณดูนะครับ ไฮเนี่ย คือตั้งเอาตามที่สบายใจนะ โลไฮมันอยู่ที่ สามสองหก ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่หุ้นปั่น หุ้นปั่นผมจะตั้งสมมติ สามสองหก ใช่ไหม ผมอาจตั้ง สามสองสอง ก็ได้ หุ้นปั่น มันจะมี มันจะเหลือบลงมานิดนึงสำหรับผมนะอาจจะผิดจะถูกแต่แต่หุ้นพื้นฐานเนี่ยปตทเนี่ย บางทีคุณตั้งเผื่อไว้เลยนะครับสามสองหกสมมติปตทนะเป็นคุณตั้งไว้เลยสามสองแปด สามสองศูนย์เนี่ยไม่ไม่ต้องไปขนาดนั้นมันส่วนใหญ่มันลงมาแตะนิดเดียวนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเป็น JAS นี่มันเป็นลูกครึ่งไงระหว่างปั่นกับไม่ปั่นกับพื้นฐานเราก็ตั้งเหลือนิดเดียวพอก็คือสามสองแปดแล้วแต่ละกันอันนี้ไม่มีผิดไม่ถูกนะบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางทีก็หลุดลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันลงมาอย่างเงี้ยมีถามว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นต่ออันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ผมบอกนะระยะยาวผมว่ามันโอเคนะที่บอกเมื่อวานเนี่ยลงมาอย่างเงี้ยดีซะอีกเวลาขึ้นจะขึ้นได้เต็ม เต็มไม่เต็มหน่วยแต่คิดว่านะ มันมีอย่างนี้นะครับคือไอ้ขึ้นเลยเป็นอย่างเงี้ยมันจะคงคงยาก ต้องใช้เวลาผมคิดว่ามันมีสองกรณีคือตุดลงมาเลยคราวนี้หลุดลงมาเลยเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะสามศูนย์แปด ยี่สิบตังค์นะ ยี่สิบตังค์นะครับสามศูนย์แปดแล้วหรือ sideway ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อเคลียร์ อาร์ เอส ไอ หรือ indicator ต่างๆที่เขาใช้เนี่ยลงมา นึกออกไหมครับให้มันมาอยู่ใน จุดที่เหมาะสมแล้วก็จะลากใหม่ ไอ้อย่างเงี้ยจะวิ่งแรงนะครับ แต่เราบอกไม่ได้จริงๆสมมติถ้าจะมาดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย นะครับมันดูย่อจากวีคเป็นสองชั่วโมงนะ ดูนะครับสองชั่วโมงเนี่ย จริงๆกราฟไม่ดีเลยนะ ถึงแม้วันจะโดนยังดูดีอยู่สองชั่วโมงเนี่ยมันหลุดลงมาแล้วถ้ามันมาปิดแกราฟตรงนี้ก็ ผมว่านะสองชั่วโมง อาจจะ ลงได้อีกพอสมควรนะครับ มันไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะเด้งกลับไปนะสองชั่วโมงแต่ time frame day ก็ยังมีแนวโน้ม ไม่ได้แย่นะครับผมว่ายัง จะเรียกว่าขาลง ผมว่า ยังอาจจะเป็นถ้ามองนะทั้งภาพรวมนะยังเป็น sideway up อยู่นะครับ ก็ระวังมาแล้วกันอันนี้ผมว่าถ้าคนที่จะเข้ามาเล่นใหม่ ก็ รอให้มัน อยู่นิ่งๆซะก่อนแบบนี้แต่ก็โชคดีนะวันนี้ volume ไม่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็ถึงแรงขายมันอาจจะเบาๆลง เออก็ไม่รู้สินะฮะเราผมเป็นผมอะผมว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยซื้อ ก็รอแล้วกันรอนิดนึงเดี๋ยวสัญญามันจะมาอย่างไม่ต้องกลัวนะซื้อตอนที่มันขึ้น มันจะชัวร์กว่ามันมันไม่จะไม่ลงอ่ะลงยากแต่ตอนนี้ มันฝุ่นมันตลบอยู่อ่ะเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะแทงทางไหนนะ แต่อันแรกอย่าให้หลุดสามสองหกนะครับ อะไรนะครับแต่ก็ลงไปสามศูนย์แปดอันนี้มาดูกราฟนะกราฟเนี่ยนะผ่านตรงนี้ไปได้ก็ก็โอ้โหทางสะดวกเนี่ยแล้วดันไปผ่านตรงนี้อีกทีนะฮะสี่สองสอง สี่สองจุดสองห้า เขาเนี่ยชนตรงนี้แหละผมว่าเนี่ยนะอาจจะขึ้นไปที่ สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ อย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้เพราะ volume มานะครับอาจจะอาจจะตามต่อเหมือนกันเหมือนเหมือน ไอ วี แอล อ่ะวันนี้ก็ดูดีนะ แต่ก็วันก่อนขึ้นไปเยอะนะครับที่ใหญ่สังเกตนะครับถ้า volume มาแล้วราคา ใช้ได้เลยเนี่ย แสดงว่ามันต้อง มันจะมีโมเมนตัมต่อนึกออกไหมเวลาฝรั่งเขาซื้อหรือกองทุนซื้อมันจะไม่ไม่ซื้อทีเดียวหมดหรอกครับเขาจะซื้อทยอยทยอยอาจจะวันสองวัน สองวันพักหนึ่งวันหนึ่งพักสองวันแล้วเล่นใหม่อะไรเงี้ยลองดูนะฮะ กราฟก็ทรงดีตี trend line นะครับถ้าไม่หลุดก็ไปก็ยังถือได้นะครับลองลองดูนะเร็วๆนะครับ เมืองไทยลิสซิ่งนะครับถ้าพรุ่งนี้นะผมบอกไว้เลยเลยนะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะวิ่งแรงนะครับห้าสิบเก้า ห้าสิบตังค์นั่นเองคอยดูนะครับ cut loss อยู่ข้างล่างนะ ห้าสิบห้าจุดสองห้า อันนี้อันนี้ราย week นะราย week เนี่ยก็ไม่หลุดตรงนี้หลายทีแล้วนะ แต่ถ้าหลุดโอ้โห บันเทิงนะครับ สี่สี่เจ็ดห้าเนี่ย ลงมาแตะเกือบจะสามครั้งแล้วนะอย่างนี้ก็ถือเป็นแนวโน้มที่ดีนะแต่อย่าให้เหมือน โอ อาร์ นะครับ เหมือน โอ อาร์ เนี่ยหลุดแล้ว ดูไม่จืดนะครับคือขึ้นมายากแต่ โอ อาร์ เขาเจ้า ปราณีนะหลุดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ลงไปแค่สองบาทห้าสิบ สามบาทนั่นเองไม่ได้เยอะเยอะเยอะอะไรนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาดูBANPU อ่ะBANPU นี่ส่งใช้ได้ อันนี้ทะลุตรงนี้ไปโอเคนะครับแต่มันจะมีจุดต้านใหญ่อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด สิบเอ็ดจุดแปด ทะลุได้สวยแต่ผมว่า แนวโน้มที่จะผ่านนี่ อาจจะยากนิดนึง ผมขอดูสองชั่วโมงเนี่ย วีคยังโอเคอยู่ เออสองชั่วโมงสวยกว่าโอ้เดย์นิดนึงนะสวยกว่านิดนึง เนี่ย อาจจะไปชนแล้ว drop ลงมานะครับก็ต้องหาจุดเข้าจุดแต่ถ้าทะลุไปได้นี่โอ้โหทางสะดวกนะครับ ก็ถ้าทะลุไปได้คุณก็ไปซื้อ warrant แล้วงานของBANPU ลองดูนะอันนี้ True True เนี่ย อืม ตรงนี้นะฮะ สี่จุดหกแปด สี่จุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยทะลุแล้วสบายที่ผมบอกว่าใน week เนี่ยมันยังโอเคอยู่นะแต่มันก็ overbought ที่ผมบอกว่าน่าสนใจคุณไปดูสองชั่วโมงนะฮะ True ผมใช้สองชั่วโมงเนี่ย มันอยู่ในกรอบนี้มานานนะนะอย่างนี้เรียกเรียกว่าโอ้ใช้ได้นะครับสิบกว่าวันเนี่ย แสดงว่ามันสะสมอะไรพลังบางอย่างตอนนี้ True โอกาสที่จะลงมาข้างล่างมันค่อนข้างยากนึกออกไหมครับเพราะมันมีห้าศูนย์เก้าค้ำอยู่ ผมว่ายิ่งมันอยู่นานเท่าไหร่นะอยู่อีกสักสิบห้าวันเนี่ยรอบหลังปีใหม่เนี่ยลองผมว่า True เขาเล่นแรงแน่ แต่ก็วิ่งไปก็ก็อย่างที่บอกสี่เก้าสี่ไม่น่าเกินนี้นะฮะ แต่ก็หลุดกรอบล่างถามว่า cut ไหมเป็นผมผมผมไม่ cut นะนอกจาก ถ้ามันนอกจากมันไม่หลุดมาจริงๆอ่ะอันนี้เราไม่มีทางรู้ได้นะเราเป็นคนวงนอก เออก็ถ้าไม่ถ้ามันหลุดอย่างนี้ในสถานการณ์อย่างนี้ที่มันจะรวมกันเนี่ยผมก็ซื้อไปเถอะ เพราะว่า นักราคาปัจจุบันไปถึงตรงนั้นก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสี่ห้าศูนย์เก้าไม่แน่ใจว่าถือกี่เดือนนะครับ มาดู CPF เนี่ยเกิด ในใน week เนี่ย คือลงมาเยอะนะเข้าเขต oversold เฉยๆนะเข้าเขตนะไม่ได้บอกจะขึ้นนะแต่ในรายวันมันเริ่มมีสัญญาณแล้วนะครับเกิด divergence ไอ้ con bullish convergence เห็นไหมราคาต่ำลง ต่ำลงนิดนึง ช่องเดียว แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่มานะครับ ไม่ไม่ลงตามอย่างเงี้ยโอเคนะแต่ไม่ได้บอกจะขึ้นนะแต่ผมบอกให้ดูไว้ก่อนคือแรงผมมั่นใจว่าแรงขายนับจากนี้ไป จะน้อยถ้าจะให้ดีจะให้ผ่านตรงนี้นะ ยี่สิบสี่ สามศูนย์เนี่ยแล้วให้ขึ้นไปเล่นอยู่เหนือเนี่ยยี่สิบห้าบาทเนี่ยผมผมคิดว่า คงถ้าผลทนยี่สิบห้าบาทเนี่ยแรงขายน้อยลงมากๆนะคงที่จะกลับมาที่ยี่สิบสี่นี่คงลำบากนะ อันนี้ก็ดูนะครับ ยี่สิบสี่จุดสาม อีกสามสิบตังค์นั่นเอง คราวนี้มาดู เนี่ยสามารถดูนะครับ week เรารอแค่ใน week นะครับเนี่ยมันมัน break trend line ไปแล้วนะ รอแค่ผ่านเจ็ดบาท นี่คือ week นะครับแต่ถ้าคุณเล่นวันนะจริงๆตรงนี้จุดจุดวันนี้กระโดดขึ้นมาก็ต้องซื้อไปแล้ว แล้วมารอ break นี้อีกทีหนึ่งนึกออกไหมครับคือมันคนละประเด็นกัน week เนี่ยต้องรอเจ็ดบาทคุณ มันก็เหมือนว่าคุณเป็น วี ไอ อ่ะถือยาวๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะถือกรอบนี้เข้าใจไหมฮะเจ็ดไปเก้าอะไรเงี้ยแต่ต้องถือทนถือนะใช้ week คุณใช้ week ซื้อคุณก็ต้องใช้ week ขายนะไม่ใช่คุณใช้ week ซื้อเวลาคุณไปขายคุณใช้หกสิบนาทีไม่ได้ คนละ time frame กันอย่างนี้คุณก็ใช้หกสิบนาทีเล่นไปเลยดีกว่าเป็น สองสามวันขายทีอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับ เนี่ยแนวต้านอยู่เจ็ดบาทผมว่าไม่แน่นะพรุ่งนี้เขาอาจจะ เสียดาย volume วันนี้มันน้อยไปหน่อย อาจจะถึงวันเร็วๆนี้ก็ได้นะลองดูนะดูเนี่ยทรงคล้ายๆนะครับตัวนี้ เนี่ยทะลุตรงนี้นะครับ ห้าเก้าจุดห้า ห้าเก้าจุด ห้าศูนย์ ห้าสิบตังค์เนี่ยผมว่าทางโล่งเลย สังเกตนะครับว่าตัวนี้มันเกิด double top ไอ้ double bottom สองครั้งเนี่ยใน week เนี่ยจริงๆสามครั้งนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ดิตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ แต่ผมว่าโอเคนะถ้าเล่นแล้วผมว่าเนี่ยอาจจะมีช่องว่าง เจ็ดแปด บาทเลยนะครับ พี จี ซี นะ IRPC นี่เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น ถ้าพรุ่งนี้ทะลุไปได้แล้วผ่านตรงนี้นะเป็นสองเด้งนะครับสามเก้าสองอีกหกตังค์ผมว่าน่าซื้อเลยแหละแล้ว volume มันจะตามมาเองนะไม่ต้องห่วง อันนี้นะครับ สี่หนึ่งสี่ ก็จะเป็นแนวต้านอีกครั้งหนึ่งตีต้านค่อนข้างจะ ใหญ่เหมือนกันนะผ่านยากนะครับแนวต้านนี้ กราฟ IRPC ในราย week เนี่ย ว่าไม่ค่อย ถามว่ามันมันก็ดูดีนะจุดต่ำยกสูงนึกออกไหมครับ เนี่ยจุดต่ำตอนนี้เราบอกไม่ได้ว่าจุดต่ำเปล่าแต่จุดยอดมันยกสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจุดต่ำถ้าสมมติว่าที่ต่ำนะเป็นจุดต่ำโอ้โห perfect เลยนะถ้าถ้าเขาขึ้นคราวหน้านะครับ สี่ทะลุไปได้เนี่ยโอ้ยผมว่า สวยงามมากนะครับแต่ตอนนี้ถือว่าสวยไหมก็ ก็ยังไม่ได้แย่อะไร คือหุ้นผมว่าหลายตัวกราฟราย week สวยหมดแหละไม่ว่าจะเป็นดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยยกเว้น JAS ไม่ได้สวยนะครับ BANPU สวยไหมก็ใช้ได้นะBANPU เป็นสองชั่วโมงไม่เป็นไรอ่า MTC อย่างเงี้ยก็ MTC เนี่ยถือว่าไม่เป็น sideway ไม่ได้สวยอะไรมากมายแต่ก็ยังดีกว่า อ่า JAS ดู JAS นะครับ JAS ในราย week อยากให้ดูอีกทีนะโอ้โหกราฟอย่างนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะ ถ้าปิดอย่างนี้นะครับเอาแค่เนี้ยสามสามศูนย์เนี่ยโอ้โห แย่มากนะครับในราย week แล้วก็ดูอาทิตย์หน้า ผมก็ไม่รู้ดิจินตนาการไม่ออกเหมือนกัน จริงๆก็มันก็อยู่ที่เจ้ามือเขาแหละครับเขาจะเอายังไงนะ อย่าไป อะไรกับเขามากนะไม่ว่าเขาว่าโหดจริงๆมันก็ มันก็มันเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะนึกออกไหมครับ ในการควบคุมราคาในอะไรอย่างเงี้ย เราหน้าที่เล่นเราก็ทำของเราอะจริงๆก็ ถ้าเราพลาดเองเราก็ เราไปซื้อเอง <laughs> ก็เราก็พลาดเองอะเราต้องคัดเราให้เป็นโอเคขอบคุณครับ